และเรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดถึงก็คือปริมาณสารสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ต้องเล่าเลยว่าเรื่องนี้มันยากค่ะ ใช่ เพราะว่าความจริงแล้วมันเป็นเนื้อหามปลายเนาะ ซึ่งปริมาณสารสัมพันธ์อะเรื่องที่เราต้องใช้สอบก็คือกฎทรงมวล แล้วปริมาณสารสัมพันธ์มันเป็นเนื้อหาพื้นฐานของกฎทรงมวลอีกทีนึง ดังนั้นใช่ค่ะพิมพ์ลักษณ์ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาสอนด้วย แต่ว่าจะตัดมาเฉพาะส่วนที่ต้องใช้เนาะ โอเค ถ้างั้นก็เริ่มค่ะ ก่อนอื่นโมลคืออะไรค่ะ โมลคือหน่วยที่ใช้บอกปริมาณของสารค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเรามีน้ำเนาะ เราก็จะบอกว่าน้ำหนึ่งแก้ว ถ้าหากว่าแบบเป็นอะไรนะ แบบของภาษาอังกฤษอะที่เขาจะมีแบบนู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นสารค่ะ เราจะใช้หน่วยเป็นโมล มวลคือโมลคือหน่วยที่ใช้บอกปริมาณ ซึ่งคำถามก็คือถ้ามันเป็นหน่วยแสดงว่ามันต้องมีมาตรฐานถูกไหมคะ แล้วหนึ่งโมลมันมีค่าเท่าไหร่กันแน่ ถ้าเราเทียบกับจำนวนอะตอมค่ะ หนึ่งโมลมีอะตอมเท่าไหร่ สมมุติว่าพิมพ์ลักษณ์ก็ยกมาหนึ่งตัวก็คือฮีเลียมเนาะ ฮีเลียมอ่ะจะเห็นว่ามันคือก้อนฮีเลียมหนึ่งก้อน สมมุติว่าก้อนนี้คือฮีเลียม แล้วก็ถือว่ามันมีหนึ่งอย่างนี้ค่ะ ออกซิเจนค่ะ มันก็คือก้อนออกซิเจนธรรมดาหนึ่งก้อน มันก็คือหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้ถ้าออกซิเจนที่เป็น O ค่อยสองค่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีออกซิเจนสองก้อนถูกไหมคะ ดังนั้นมันคือสองค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ถึงตรงนี้น่าจะพอเดาได้แล้ว มันคือมี O สองก้อนเนาะ O O แล้วก็มีคาร์บอนหนึ่งก้อน รวมกันเป็นสามก้อนค่ะ อะ แอมโมเนียค่ะ ก็คือทางนี้เนาะ มี H สามก้อน แล้วก็ N หนึ่งก้อน ก็รวมกันเป็นสี่ก้อนค่ะ แล้วก็อะซิติก ก็กรดอะซิติกเนาะ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ก็ C หนึ่งตัวค่ะ H สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด รวมกันเป็นแปดก้อนค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราบอกว่าจำนวนอะตอมอะค่ะ อะตอมมันคือสิ่งที่เล็กมากๆถูกไหมคะ ฮีเลียมหนึ่งโมลอะมันคงไม่มีอะตอมแค่อันเดียวหรอก เพราะว่านึกสภาพอะตอมมันคือแบบจุดแบบนี้เล็กมากค่ะ ใช่ ดังนั้นค่ะ เราจะต้องคูณค่าคงที่หนึ่งเข้าไปก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามค่ะ ซึ่งไอ้ค่าตรงนี้ไม่ต้องจำเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เกี่ยวที่เราใช้สอบ แค่เอามาอธิบาย อ่าวงเล็บไว้หน่อย ไม่ต้องจำ เพราะว่าจริงๆจำนวนอะตอมมันไม่ได้เกี่ยวกับที่เราใช้สอบขนาดนั้น แต่ว่าก็เอามาให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะ เผื่อใครนึกภาพไม่ออกค่ะ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม คือ สมมุติว่ามันมีจุดเล็กๆอยู่อย่างเงี้ย ข้างในค่ะ มันคือจำนวนอะตอมมัน ก็จะมี หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อะ อันอื่นก็เช่นเดียวกันค่ะ คือหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วอะในหนึ่งก้อนนะคะ มันจะมีข้างในย่อยๆออกไปอีก หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อันเนาะ ดังนั้นเราก็คูณมันลงไปทุกอันเลย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อ่า ตรงนี้วงเล็บไว้นิดนึง ค่าคงที่ ขอ copy เนาะ เช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าออกซิเจนเนี่ยมันมี O สองตัว มันก็คือในหนึ่งตัวมันมี หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อัน พอมันมีสองตัวเราก็แค่คูณสองเข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็นจำนวนอะตอมของมันเนาะ อันอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ place ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ หนึ่งโมลมีมวลเท่าไหร่ มวลก็คือแบบมวลธรรมดาเลยเนาะที่มีหน่วยเป็นกรัม ทุกคนจำเลขมวลที่เราอธิบายไปตอนต้นเลยได้ไหมคะ เลขมวล ไอ้นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนาะ ใช่ เราเรียกมันว่ามวลโมเลกุล เลขมวลมันจะมีค่าเท่ากับมวลโมเลกุล แล้วไอ้เลขมวลกับมวลโมเลกุลนี่มันคืออะไร ถ้าทุกคนดูตารางธาตุค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้คือเลขอะตอมเนาะ ทีนี้ข้างล่างมันจะมีเล็กๆค่ะ สิบสองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง อันเนี้ยมันคือมวลโมเลกุลค่ะ มวลโมเลกุล ซึ่งส่วนมากเขาก็จะปัดให้มันเป็นจำนวนเต็มเนาะ ไอ้เลขนี้แหละค่ะ ที่บอกว่าธาตุหนึ่งโมลมีมวลเท่าไหร่ มันจะงงๆนิดนึงนะ คำว่าโมลกับมวล นั่นแหละค่ะ สมมุติว่าคาร์บอนค่ะ วิธีการเช็คโมลโมล วิธีการเช็คว่าคาร์บอนหนึ่งโมลมีมวลเท่าไหร่ก็ง่ายมากๆค่ะ ก็คือเราก็แค่เปิดตารางธาตุไปดูค่ะ เราก็เห็นว่ามันคือ สิบสอง เนาะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือ สิบสอง กรัมค่ะ อารมณ์ประมาณว่าเราเอาคาร์บอนมาหนึ่งโมล เราเอาคาร์บอนมาหนึ่งโมล แล้วไอ้ก้อนคาร์บอนหนึ่งโมลเนี่ย โมล มันจะมีน้ำหนัก สิบสอง กรัมค่ะ ประมาณนี้ ไฮโดรเจนค่ะ เราก็เปิดตารางธาตุเลย จะเห็นว่าตรงนี้เป็นหนึ่งเนาะ มันก็คือหนึ่งกรัมนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเราเอาไฮโดรเจนมาหนึ่งโมลเนี่ย ไฮโดรเจนมันเป็นแก๊สเนาะ มันก็จะใหญ่ๆหน่อย ไฮโดรเจนหนึ่งโมลทั้งหมดเนี่ยค่ะ รวมกันจะมีน้ำหนักหนึ่งกรัม ออกซิเจนค่ะ เราก็เปิดไปดู สิบห้าจุดเก้าเก้าเก้า แล้วก็ปัดเป็นสิบหกเนาะ ก็จะได้ว่าสิบหกค่ะ เสร็จแล้วไนโตรเจนค่ะ ไนโตรเจนคือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็คือ สิบสี่ ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้มันก็จะเริ่มคิดหนักแหละ เอะ คาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลค่ะ ก็คือสมมุติว่าอันนี้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สเนาะ แล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์เต็มไปหมดเลย ซึ่งหนึ่งโมลของมัน ถ้าเราย้อนไปดูเนาะ ก็จะมีอะตอมเท่ากับเท่านี้อะตอม ส่วนน้ำหนักของมันค่ะ เราจะเอามวลโมเลกุลของคาร์บอนและออกซิเจนสองตัวมาบวกกันค่ะ คาร์บอนเปล่าๆตัวเดียวมีมวลโมเลกุลเท่ากับสิบสอง เราก็ใส่สิบสองก่อนค่ะ ออกซิเจนมีสิบหกเนาะ เราก็บวกด้วยสิบหก แล้วเนื่องจากว่ามันมีสองตัวค่ะ เราก็คูณสองเข้าไป คิดเลขออกมาจะได้สี่สิบสี่ค่ะ ก็คือเราเอาทั้งหมดเปล่าๆแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกัน น้ำค่ะ เอช ทู โอ H หนึ่งตัวมีหนึ่งเนาะ เราก็เอาหนึ่งคูณสองเข้าไปเพราะมันมีสองตัว แล้วก็ O หนึ่งตัวมีสิบหกค่ะ ก็บวกสิบหก ก็จะได้เป็นสิบแปด เอ๊ะ ใส่หน่วยด้วย แอมโมเนียค่ะ N หนึ่งตัวคือสิบสี่ แล้วก็ H สามตัวก็หนึ่งคูณสาม ฟึบ ใส่วงเล็บนิดนึง ก็จะได้เป็นสิบเจ็ดค่ะ มีเทนค่ะ ซี เอช สี่ C หนึ่งตัวสิบสองเนาะ แล้วก็บวกด้วย H สี่ตัว หนึ่งคูณสี่ ก็จะได้เป็นสิบหกนั่นเองค่ะ โซเดียมคลอไรด์ค่ะ คิดเหมือนเมื่อกี้เลย เราก็หามวลโมเลกุลของโซเดียมก่อนค่ะ ยี่สิบสองจุดเก้า เนาะ ก็ตีเป็นยี่สิบสาม แล้วก็คลอรีนค่ะ คลอรีนตัวนี้ สามสิบห้าจุดสี่ห้า ก็ประมาณเป็นสามสิบห้า เนาะ บวกด้วย สามสิบห้า บวกเลข เอ้ย สามสิบห้าจุดห้า ค่ะ บวกเลขออกมา มันก็จะได้เป็น ห้าสิบแปดจุดห้า ลิเธียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ลิเธียม หกจุดสี่เก้า ก็เจ็ดเนาะ แล้วก็ออกซิเจนค่ะ ที่เมื่อกี้เราหาไว้แล้วก็คือ สิบหก แล้วก็ไฮโดรเจนคือหนึ่งค่ะ ก็บวกออกมาก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ แคลเซียมคลอไรด์ค่ะ แคลเซียมคือ สี่สิบ แล้วก็คลอรีนคือ สามสิบห้าจุดห้า สองตัว ก็จะได้เป็น สี่สิบ บวก สามสิบห้าจุดห้า คูณด้วยสองค่ะ ตัวนี้คือ เจ็ดเอ็ด เนาะ บวกกันมันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็อลูมิเนียมคือ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็คูณด้วยสองเนาะ ยี่สิบเจ็ด คูณสอง บวกด้วยออกซิเจนก็ สิบหก คูณสาม ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็น ห้าสิบสี่ ฝั่งนี้ สี่สิบแปด บวกกันมันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปด ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ขีดเส้นแบ่งนิดนึง ทีนี้เจ้าตัวมวลโมเลกุลของแต่ละอันนะคะ ตัวเล็กๆตรงเนี้ยต้องจำไหมก็ พิมพ์ลักษณ์เชื่อว่าน่าจะไม่ต้องจำนะคะ เพราะว่าโจทย์น่าจะให้มาค่ะ อึ๊บ โจทย์ให้มา คิดว่าค่ะ เพราะว่าอย่างในใบงานเนี่ยเขาก็ให้มวลโมเลกุลมาทั้งหมดเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องจำค่ะ แต่ว่าขอให้เข้าใจวิธีการคิดค่ะ แบบว่าเราเอามันมาบวกกันอย่างนี้เนาะ